เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวคุณพ่อนั่งข้างนอกก็ได้ครับมาเดี๋ยวไต่เตรียมที่นั่งให้มานั่งข้างนอกด้วยกันก็ได้มา ตรงนี้ก็ได้ครับ ข้างในแค่เซ็นเอกสารเฉยๆพ่อนั่งตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย ครับผมกาแฟวันตินพ่อสั่งยังครับ ได้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ลูกค้าพักเบรกดื่มน้ำดื่มกาแฟอะไรเรียบร้อยหายเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวให้เซ็นเอกสาร ขอบคุณมากเลยครับพี่พา จะนั่งข้างนอกหรือข้างใน
ข้างนี้ก็ได้
ข้างในเดี๋ยวไปต่ายเอาเก้าอี้มาให้เพิ่ม ครับ ก็ตอนนี้ของพี่สิริมาสมสวยก็มาแล้วนะ ก็บอกว่าพี่สิริมามาแล้ว <laughs> เอาขนมมาให้ตัวเล็กก่อน มาแล้ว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  ขนมอันนี้ตาต่ายแถมนะ <laughs> ตอนแรกสั่งแค่วันตินแถมขนมให้ด้วย ดีไหม <laughs> ยกอันนี้ไปวางรถลูกค้าหน่อยเร็ว เนี่ยโบแดง หน้าฝากระโปรงไง ก่อนที่จะพาลูกค้าถ่ายรูปนะก็เราจะเอาโบแดงไป ใส่ที่ รถลูกค้ากันก่อน อันนั้นของพี่เปิ้ลก็เตรียมปล่อยนะ นี่นะครับเจ้า Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นะรุ่นนี้เรียกได้ว่าขาดตลาดเป็นอย่างยิ่งเลย จัดให้ดีๆกึ่งกลางกึ่งกลางไหม อันนี้ก็จะเป็นน้องแม็กนะน้องแม็กส่งเสริมโอเคขอบคุณครับผมน้องแม็กสุดหล่อ เลิกซะเด้อนิสัยเจ้าชู้อะ เวลาแฟนมาตามทีนึงก็นั่น ไปครับเดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่ด้วยกันนะครับมา อันนี้ก็มาในโทนเสื้อคู่นะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันนี้ธูปนะครับแยกเป็น9กับ9กับ5นะครับ เมื่อวานบอลเตะได้ไปดูไหมครับ เมื่อวานต่ายไปออกบูธที่สนามเห็นบอลก็เตะกันไม่แน่ใจว่าเตะกับประจวบหรือเตะกับที่ไหน เตะกับใคร
ที่ประจวบแล้วครับ
เตะกับประจวบใช่ไหมครับใครชนะครับได้ดูไหม
ประจวบครับ
ฮะ
ดูกับทีวีครับ ประจวบ
ประจวบชนะ
ครับผม
เท่าไหร่
2-1ครับ
ว้ายคาบ้านเลย <laughs> เมื่อวานเห็นกองเชียร์ไปอย่างเยอะเลย
ครับ
โอ้ สรุปแล้วคาบ้า บุรีรัมย์แพ้ประจวบ 2-1 9 ดอกนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนาะ5 ดอกก็คือขวามือนะครับ เดี๋ยวต่ายไปเตรียมถ่ายรูปให้ อ๋อแป๊บหนึ่งอ๋อมาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอันไหนไม่ติดเดี๋ยวจัดการให้ ก็ มีรถเพิ่งมาลงใหม่นะเดี๋ยวพี่ต่ายจะเอามาโชว์ข้างหน้าอยู่ โอเคเดี๋ยวไปรอที่รถเลยนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปที่รถกันแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ไก่เห็นรถขนควายยัง สวยมาก
ความรู้พอเพียงแค่ชั้นป.4
เดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถครับมายืนเลยมายืนเลย แยกด้านซ้ายด้านขวาอย่างละครึ่งนะ ใครจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาเลือกก่อน เดี๋ยวจัดให้อีกทีหนึ่ง มาครับคุณตาคุณยายครับเชิญครับผม เลือกก่อนเลยใครอยู่ซ้ายอยู่ขวาเลือกเลย 1 2 3 4นั่นแหละนั่นแหละเลือกก่อนซ้ายขวาซ้ายขวา ใช่ ให้คุณยายถือกุญแจเนาะ นะครับเดี๋ยวคุณยายถือกุญแจครับอันนี้ใครถือเอาสักคน มา สุดหล่อครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับผมเดี๋ยวมาหาพี่ไต่นิดนึงเดี๋ยวเข้ามา ไม่ แต่งตัวเท่มากวันนี้ เดี๋ยวพี่ไต่ขยับไปด้านข้างไฟรถอ่ะ อันนี้ก็ยืนเท่คนเดียวเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้ นะครับ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ตัวเล็กเอาข้างหน้าตัวนี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่บังรถหรอกโอ้โห บอยแบนด์นำเข้าจากเกาหลีนะครับ อ่ะโอเคมามองกล้อง มองกล้องนะครับมองกล้องนี่นะครับ1 2ครับ1 2กดไลค์ให้หน่อยครับรถใหม่ยอดเยี่ยมแบบนี้ครับ โอเคครับโอ้ยสุดยอดเลย1 2 1 2ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน อันนี้ซื้อมาให้ลูกค้า
ซื้อให้ไม่อย่างนี้ค่ะก็คือรถคันนี้คุณรุ้งซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณออสเป็นแฟนเขาแล้วก็ซื้อตั้งแต่วันที่6ตุลาคมนะตอนนี้ตัวถังเพิ่งใช่เลยซื้อดอกไม้มาให้แทนคำขอบคุณ
ใช่ ก็เลยซื้อดอกไม้มาให้ สวยมากของผมก็มีผมมีสายสิญจน์ด้วยเนี่ยผมก็ซื้อสายสิญจน์ให้ลูกค้า
<laughs> โอเค
พี่สิริมารับดอกไม้ครับผมอันนี้ก็จะที่ต่ายเตรียมไว้ให้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยเฮงๆเหมือนดอกดาวเรืองแล้วก็รูปที่เราถ่ายกันเมื่อกี้นะครับก็ปริ้นให้เรียบร้อยเอาไปใช้ได้เลย นะครับเอาไปตั้งแบบเท่ๆเลยประรับรถมาเดี๋ยว มาไหว้ที่ตัวรถกัน เข้ามาข้างในเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวของพี่สิริมาขึ้นไปก่อนเลยก็ได้แล้วต่ายถือไว้ให้ โอ้ระวังโทรศัพท์ล่วง แบบหนึ่งเดี๋ยวมองกล้องนิดนึงครับมองกล้องนิดนึง
ถอย
โอเคครับ1 2 1 2ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โทษนะครับ มองฝั่งนี้หน่อยมองฝั่งนี้หน่อย โอเคครับ1 2ครับ1 2โอเคและทีนี้พออธิษฐานเสร็จนะครับอันนี้จะหมายถึงดอกดาวเรืองที่ต่ายเตรียมให้นะครับก็ที่เป็นช่อก็เอาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ที่เป็นพวงก็เอาแขวนตรงนี้ส่วนของพี่สิริมาเตรียมมาก็แล้วแต่จะทำ ครับ
พี่
เอาหมวกใส่
รัดหน้าในพ่อล่ะ
เพราะว่าลูกค้าบางคนก็คือที่มาเดี๋ยวต่ายช่วยถือตัวนี้ ที่เป็นสายสิญจน์นะครับต่ายไม่แนะนำให้เอาไปผูกที่พวงมาลัยนะเวลาหมุนเดี๋ยวมันจะขัด
พอไม่เป็นไรแค่ทำพิธีอยู่บ้านเฉย
อ๋อ ครับผมอ๋อนี่เตรียมไว้ทำพิธีอยู่บ้าน
นี่มาค่ะ
ก็เอาไว้ที่ตัวรถเอาไว้ข้างบนก่อนก็ได้ครับไปถึงบ้านค่อยทำอีกรอบหนึ่ง อธิษฐานเลยนะอธิษฐานเลยนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งรวยรวยเฮงเฮง อันนั้นของพระต่ายก็เตรียมมาให้ด้วยนั่นนะ โอเค
ๆมีโอ่งข้างใน
เอาไว้หน้ารถของ
เดี๋ยวเอาพานเอามานี่ก็ได้ครับมา เดี๋ยวต่ายถือให้
ไว้หน้ารถของเองเลยรถ
<laughs> แล้วก็ระหว่างที่รอพี่สิริมาไหว้เนาะเดี๋ยวใครจะขับกลับครับคันนี้ มาเดี๋ยวมาดูนิดนึงพวกกระจกไฟฟ้าอะไรเคยใช้ไหม
ยัง
นะเดี๋ยวมาดูตัวแต่เดี๋ยวรอน้องถ่ายรูปแป๊บนึง สวยมากครับสวยมาก
ห้องที่สวยกว่า
นะ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงครับเดี๋ยวดู ตัวกระจกตัวนี้มันจะเป็นตัวพับไฟฟ้านะครับกระจกอ่ะคือเวลาที่เราเอาเริ่มจากตรงนี้ก่อนไอ้ที่มันเป็นตัวเนี้ย
ครับ
เวลาที่เราจะปรับกระจกมองข้างนะคือตัวนี้ ครับ ก็เราเลือกด้านขวา
หมุนซ้ายหมุนขวา
หมุนขวาหรือว่าหมุนซ้ายก่อนนะครับแล้วเราค่อยโยกเนาะ กลับเสร็จแล้วก็เราก็ไว้ตรงกลางคืน ส่วนจะพับกระจกให้กดตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็ตัวนี้ล็อกประตูปลดล็อกประตูล็อกกระจกนะครับถ้าเรากดตัวนี้ลงก็คือกระจกทุกบาน
ลบหมด
จะล็อกหมดยกเว้นฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ
ครับ
เนาะแล้วก็อันนี้เก้าอี้ปรับสูงต่ำได้นะตรงนี้
ครับ
ปรับสูงต่ำได้พวงมาลัยก็ปรับได้นะลองนั่งดูปรับดูก็ได้ครับ ถังน้ำมันจะเป็นตรงนี้นะ เปิดฝาถังตรงนี้
ครับ
เติมได้ตั้งแต่ B0 ถึง B7 นะครับเติมดีเซลนะพวงมาลัยมันจะปรับได้เนี่ยมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ ได้ไหม เนี่ยตรงนี้ครับ นี่
โอเค
มันดึงเข้าดึงออกได้ด้วยนะ ดึงเข้าดึงออกก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้เราไว้งี้ปุ๊บมันโยกขึ้นโยกลงได้แล้วก็ ลองดันเข้าดันออกครับ นี่ อันนี้ปรับให้พอดีแล้วค่อยล็อกไว้ พวกที่เปิดน้ำไอพวกเปิดไฟก็ตัวนี้เนาะไฟหรี่ไฟหน้าไฟตัดหมอก
ครับ
นะครับแล้วก็พวกน้ำฉีดกระจกจะอยู่ฝั่งนี้
ครับ
นะครับทุกครั้งที่เราจะไอตัวปัดน้ำฝนขึ้นเราอย่าไปยกเลยนะเพราะว่าไอตัวเนี้ยถ้ายกปุ๊บมันจะชนฝากระโปรงดับเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ดันตัวนี้เข้าหาพวงมาลัย มันจะวิ่งขึ้นมาข้างบนเราถึงค่อยยกได้ นะครับแล้วก็ตัวเกียร์
อันนี้ถอยตรงมาเนี่ย
ถ้าใช่ครับถ้าถอยก็คือต้องเข้าอย่างนั้นตลอด
ครับ
ครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันก็จะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าให้
ครับ
เนาะแล้วตัวเครื่องเล่นเดี๋ยวเชื่อมต่อบลูทูธนิดหนึ่งไหมเอาเครื่องไหนเชื่อม ได้มาเดี๋ยวแป๊บนึงก็ตอนนี้ก็จะพาลูกค้าสมัครใหม่อีซูซุนะ
ไม่นั่งเลย ไม่ได้
แต่อย่างเลขบัตรประจำตัวประชาชน จำได้ไหมถ้าจำไม่ได้เปิดโอกาสให้เอาบัตรออกมาดู <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น หมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นเครื่องนี้นะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยครับยินดีด้วยกับรถคันใหม่รวยๆเฮงๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก 10 โมง 10 โมง 9เราออกก็ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่สิริมาเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณนะครับผมรวยๆเฮงๆยินดีด้วยกับรถคันใหม่นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวต่ายยืนรอส่งเนาะสัก 10 โมง 9 นาทีเราออก เดี๋ยวมาจอกเลย
10:09ก่อน
โอเคได้แต่ตอนนี้กี่โมงละ
10:08
10 โมง 8โอเคครับเตรียมตัวขึ้นรถเลยครับคุณตาคุณยายครับเตรียมตัวเลยครับขอบคุณนะครับ เหลืออีก1 นาทีครับผม
จะเลิกหรอก ไหนไปนั่งกับนายไหม ไปนั่งไหน
ขึ้นเลยขึ้นไปเลยเดี๋ยวต่ายปิดประตูให้ขึ้นไปเลยครับ
เดี๋ยว อยากขี่รถไหนเอ้ขี่รถตัวเก่านี่ไป มูปนายตัวเฮ้ย
ไป เดี๋ยวปิดประตูให้เดี๋ยวปิดประตูให้ ตาจ๋าเดี๋ยวต่ายปิดประตูนะจ๊ะ
ครับ
โอเคเรียบร้อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว10 โมงอะไรไปต่ายทำงานต่อกัน